ลูกอยู่ไม่นิ่ง อารมณ์แปรปรวน โมโหง่าย แก้อย่างไร มาชมกันค่ะ ลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนกำลังมีพฤติกรรมแบบนี้บ้าง อยู่ไม่นิ่งจนทำอะไรไม่สำเร็จ ดื้อบอกอะไรก็ไม่ฟัง เล่นซน ปล่อยพลังทั้งวัน โมโหง่าย แค่ไม่ได้ดั่งใจ ก็ระเบิดอารมณ์ออกมา จนหลายครั้งคุณพ่อคุณแม่ก็รู้สึกเหนื่อยที่จะต้องจัดการ พฤติกรรมแบบนี้ค่ะในวัยเด็ก หกถึงสิบสอง ปี อาจเกิดจากหลายปัจจัยด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น เด็กมีความยากลำบากในการควบคุมตนเอง ควบคุมอารมณ์ หรือเด็กต้องการเวลาจากคุณพ่อคุณแม่ นอกจากนั้นอาจจะเกิดความยากลำบากในการปรับตัวเมื่ออยู่ในสถานการณ์ใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นวิธีแสดงความเครียด เมื่อเขาไม่สามารถบอกความรู้สึกด้วยคำพูดได้ จริงๆแล้วเด็กๆอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแบบนี้ เขาเองก็ต้องการความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่ ในการจัดการอารมณ์และฝึกควบคุมตนเอง วิธีง่ายๆที่คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การสร้างกิจวัตรประจำวันที่ชัดเจน จะช่วยให้เขามีแพทเทิร์นในการทำกิจวัตรประจำวัน และรู้ว่าจะทำอะไรเวลาไหนและเมื่อไหร่ค่ะ สอง ให้พื้นที่ในการระบายอารมณ์ให้กับเด็ก ตัวอย่างเช่น ฝึกให้เด็กได้เล่าเรื่อง ใช้ศิลปะแทนการระบายอารมณ์ หรือลองใช้กิจกรรมอื่นๆที่ผ่อนคลายช่วย อย่างเช่น ออกไปชมธรรมชาติ ออกไปเดินเล่น หรือเล่นกีฬาเบาๆค่ะ สาม คือการชมเมื่อเขาทำดี ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะคำชมเชยเล็กๆน้อยๆ จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับลูกของคุณค่ะ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ลองทุกวิธีแล้ว แต่ยังรู้สึกเหนื่อยที่ต้องจัดการ หรือรู้สึกว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของลูก กระทบกับการเรียนของลูก รวมถึงกระทบต่อพัฒนาการของลูกน้อย สามารถเข้ามาปรึกษา และขอคำแนะนำจากนักจิตวิทยาคลินิก นักสุขภาพจิตที่ Mental Well Clinic ได้เช่นกันนะคะ Mental Well Clinic พร้อมช่วยคุณพ่อคุณแม่และลูกน้อย ฝึกวิธีในการรับมืออย่างเหมาะสม เพื่อสร้างความสุขในครอบครัว และอนาคตที่ดีให้กับน้องค่ะ